สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจิ๊บอีกแล้วนะคะ กับช่องปรุงเองปลูกเอง JibjibHome ครัวบ้านๆทำอาหารให้เป็นเรื่องง่ายๆจิ๊บๆค่ะ วันนี้จิ๊บจะมาแชร์วิธีการทำกระทงใบเตยค่ะ เอาไว้ใส่ขนมตะโก้นะคะทำง่ายๆไม่ยากเลยล่ะค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราไปตัดใบเตยมาแล้วเราก็ไปล้างทำความสะอาดค่ะ พอล้างเสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้ผ้าแห้งเช็ดให้แห้งค่ะ ใบเตยของเราจะได้สะอาดเพราะเราเอาใส่ขนมแล้วเราก็จะทานเลยนะคะ ถ้าเราล้างไม่สะอาดเนี่ยอาจจะมีเศษดินหรือเชื้อโรคติดอยู่ที่ใบเตยได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องเช็ดหลายๆรอบนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะตัดใบเตยนะคะ เราจะใช้ส่วนกลางๆใบค่ะ เพราะส่วนนั้นจะเป็นส่วนที่ใบเตยกว้างที่สุดหรือใหญ่ที่สุดนั่นเองค่ะ เราจะตัดโคนหรือตัดปลายออกนะคะ เราจะตัดแค่ด้านใดด้านหนึ่งออกก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะนำมาทาบเป็นแบบหาความยาวของกระทงของเราค่ะความยาวจะเท่ากับความกว้างของใบเตยนะคะ ถ้าใช้แบบนี้ก็คือเวลาเราทำกระทงออกมาแล้วนะคะ กระทงจะไม่เป็นรูตรงกลางค่ะ แต่ถ้าทำเป็นรูก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็เพราะขนมตะโก้เขาก็จะเซ็ตตัวอยู่แล้วค่ะ ถ้าอยากได้กว้างๆหน่อยก็สามารถตัดได้ประมาณนิ้วครึ่งถึง2นิ้วได้เลยนะคะ เราก็จะได้แบบมาแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะเอาแบบทาบค่ะ เราตัดใบเตยเป็น5ช่องค่ะ เราจะตัดครึ่งใบนะคะ ไม่ให้ขาดค่ะ ตัดไปถึงแค่ตรงกลางใบค่ะ ก็ตัดไปเรื่อยๆให้ได้5ช่องเลยค่ะ หรือ5ส่วนนั่นเองนะคะ พอตัดส่วนที่5เราก็ตัดให้ขาดเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้มา5ช่องนะคะ จิ๊บจะพับด้านของส่วนที่เป็นของโคนใบก่อนนะคะ เพราะว่าส่วนนี้เขาจะแข็งค่ะ เราจะพับไขว้กันนะคะ เอาช่องที่1อะค่ะ ไว้ด้านบนช่องที่2 แล้วช่องที่3ไว้ด้านล่างที่2ค่ะ และช่องที่4ไขว้กันไว้เลยค่ะ ส่วนช่องที่5นะคะ เราจะกลับด้านมาค่ะ แล้วเอาสอดไว้ใต้ช่องที่3นะคะ เขาจะเป็นลิ้นของช่องที่3นะคะ เอาสอดไปเลยค่ะ นี่ค่ะ กลับด้านหลังมาก็จะได้สี่เหลี่ยมสวยงามไม่มีรูนะคะ ทีนี้เรากลับขึ้นมาแล้วก็จัดรูปทรงให้เขาเป็นสี่เหลี่ยมสวยงามค่ะ แล้วเราจะเย็บเขาติดด้วยแม็กเย็บนะคะ ก็เย็บบริเวณส่วนปลายๆเขานิดนึงค่ะ เขาจะได้ไม่เผยออกมาค่ะ แต่ถ้าเราเย็บตรงกลางของกระทงก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ แต่เขาก็จะเผยออกมานิดหน่อยค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ กระทงใบเตยนะคะ ทำง่ายๆค่ะ เอาไว้ใส่ขนม ขนมของเราก็จะหอมใบเตย อร่อยน่าทานมากขึ้นค่ะ ใบเตยของจิ๊บใบเล็กนะคะ ก็เลยได้กระทงเล็กค่ะ น่ารักตะมุตะมิดีค่ะ แล้วเราก็จะเอาไว้ใส่ขนมตะโก้กันนะคะ เดี๋ยวเราจะทำขนมตะโก้คลิปต่อไปเลยค่ะ รอติดตามชมนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ